โอเคทุกคนดูจากสภาพก็น่าจะรู้แล้วว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับนะ
เราอยู่โรงพยาบาลนั่นแน
โอ้โหโรงพยาบาลมีลูกกรงด้วย
่ <chuckles>
<laughs> อันนี้ที่นอนแบบไหนนี่
อา
เออแล้วก็เออดูชุดส้มๆอย่างนี้ก็คงรู้แล้ว
เป็นพระแน่นอน
ไม่ใช่พระไม่ใช่หลวงพี่
<chuckles> อ๋อ
เราอยู่ในคุกครับทุกคน
อ๋อ โอเค
ใช่เราจะต้องมาวันนี้เราเหมือนกับว่าเราจะต้องแหกคุกนะนี่
โอเค
อันนี้คือห้องโอ้โหของเราโอ้โห
โอ้โฮ เหลืองเลย
พอดีว่ากินน้ำน้อยนะครับ
อ๋อ
<laughs> ช่วงนี้
เหลืองเต๊อะ เหลืองเต๊อะเลย
ก็เลย ก็เลยแบบสีออกเข้มๆนิดนึง
อา ส้ม ๆ นิดหนึ่ง <chuckles>
โอเคนี่อันนี้คือเรานับวันรอแล้วเนี่ย
โอเค
ว่าแบบเราติดคุกมากี่วันกี่เดือน
โอ้เท่าไรห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ
สามสิบวัน
หนึ่ง ประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วแหละ
เดือนหนึ่งคิดถึงเมียมาก
โอ้โฮ เออ
ทนไม่ไหวแล้วนี่เขาบอกว่าประมาณว่าให้ขุดให้เราขุดใต้ไปชั้นใต้ดินเหมือนว่าชั้นใต้ดินที่เราอยู่เนี่ย
อา
มันจะมีอุโมงค์เว้ยทุกคน
อา โอเค
เนี่ย ใต้อันนี้อะไรนะเขาเรียกพรมเหรอ
อา ใช่ ๆ ๆ ๆ
โอเคเราเปิดพรมก่อนเอาแล้วมันเปิดยังไง
ไหนเปิดไง กด อี กด อี
กด อี อ๋อกดค้างไว้
กดค้างไว้ อา ปึ๊บ
โอเค
ว้าว อุ๊ยเลยเลย
นี่ไงเออ เสียงอะไรวะ
<chuckles>
โอเคทุกคนเราเปิดพรมมาแล้วเหมือนกับว่าตรงนี้แหละที่ที่เราจะต้องขุดนะครับ
เฮ้ย อา แล้วเราใช้อะไรขุดล่ะ?
แต่ตอนนี้เป็นพื้นปูนอยู่
อา
เหมือนกับว่าเราจะต้องใช้นี่
เนาะ เอามานั่งเหรอ?
นี่แหละ ไม่รู้เหมือนกันลองดูก่อนทำยังไงดีอะ
คือโยนเหรอ?
อาจจะต้องทุบเหรออ๋อ
โอ้
ก็คือทุบ
โอเค
ทุบอุ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยแล้วผู้คุมมันจะได้ยินหรือเปล่าวะ
เออเสียงมันจะดังเปล่า เร็ว ๆ ๆ รีบทำดีกว่า
โอเคทุบทุบทุบ
ปึ้งปึ้ง สวายไปปึ้งปึ้งปึ้ง
หนึ่งสองสาม
ปึ้งปึ้งปึ้ง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ปึ้งปึ้งปึ้ง
สาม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 สองหนึ่ง
ปึ้งปึ้งปึ้ง อะ อเอา
นับถอยหลัง
นับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> แล้วไงอ่ะทุกคนเอาเก้าอี้วางที่เดิมเหรอ
ก็ อะไรอะ เอาช้อน
ฮะใช้ช้อน
ก็คือตักแล้วก็กินเลย
คือกินดินจนกว่าดินจะหมดอย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles> เมนูใหม่ครับพี่ชาย
ให้ตายเถอะคนกินดิน
<chuckles>
ไม่ใช่แล้วนะทุกคน
ไม่ใช่ เขาให้ขูด
ขุดขุดเหรอโอเคโอเค
เออให้ใช้ค้อน ช้อน ค้อนเฮ้ย
โออ่านี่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 ขุดแบบนี้
อา โอเค ขุดเลย
โอเคผมลองขุด
อ๋อ
ขุด
โอเค อันนี้คือเราจะปลูกผักเหรอ?
ขุด ไม่ใช่เกมปลูกผัก
<chuckles> แล้วขุดทำไมอะ?
ขุดดินที่ว่าจะหนีไปชั้นใต้ดิน
อ๋อ โอเคเลย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยมันมีของว่ะทุกคน
เฮ้ยเหมือนเป็นถังน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เออถังน้ำปะวะเฮ้ยผมลองขุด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 ไปก่อนนะ
ขุดดิขุดดิขุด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  ขุด ขุด ขุด
ผมอยากรู้ว่าแบบ
จึ้มจึ้ม จึ้ม จึ้ม จึ้ม
เฮ้ยดูดิมีของเต็มเลยทุกคน
เออ ใช่ ๆ
ขุดไป
ๆ ว้าว
ช้อนนี่มันพลังการขุดมัน
เออ อันนี้คือช้อนอะไรอะ ทำมาจากอะไรอะ
ช้อน แร่ไวเบเนียมหรือเปล่า
โอ้โฮ
ของเอ่ออะไรนะตัวดำๆอ่ะคือตัวอะไรวะ
Black Panther
เออ Black Panther หรือเปล่า
ใช่ ๆ
ช้อนมาจากประเทศวากันดานะครับทุกคน
อา Low energy level เฮ้ย เหมือนว่าพลังงานเราสามารถแบบว่า
อ๋อ พลังงานหมด
เออ พลังงานหมดได้ด้วย
คือใช้คำว่าหมดเรี่ยวหมดแรงว่างั้นเถอะ
อืม ถูกต้องครับ
แล้วเราจะต้องทำไงเราถึงจะมีแรงอ่ะ
แล้วก็
ต้องหาอะไรกินเหรอเอาใช้ช้อนตักได้ไหม
อา เรียกได้ว่าซดเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันเลยทีเดียวเชียวนะ
ได้รสอูมามิ
อ่า
เดี๋ยวเหมือนเหมือนว่าเราน่าจะเก็บของไปขายได้วะทุกคน
โอเคเลย อ่าโอเคกด space อะ
เออผมดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะผมอยากรู้มันคืออะไรวะ
คลิกคลิกกด E กดเลือก
สบู่
เว้ย
เอาสบู่เหรอ
เครื่องหูตกก็เปล่า
สบู่มาขายเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปิดอันนี้โอเค
ปิด อ่า
ปิด อ่าผ้าปูผ้าปู
เนียนปะอุ้ยเนียน
หุย
เนียนอ่ะ
คือไม่มีใครรู้อ่ะ
เออ
เอ้า
เฮ้ยมีเศษดิน
เศษดินที่มาจากเราขุดเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอวาง item ก่อน
จะใช่นะ อ๋อเราจะเอาไว้วางไว้เฮ้ย
อันนี้เก็บ
แล้วเศษดิน
อ๋อมันเก็บได้เอาแอบไว้ไง
อ๋อ โอเคโอเคไม่แล้วเศษดินทำไงอ่ะ
ยังคงเป็นแบบที่คุณบอกหรือเปล่า
คือ
กิน
เออแซ่บๆแบบ
คนกินดิน
feel ผงโอวัลตินอะไรงี้
<laughs> มันจะไม่ฝืดคอเหรอโอ้โหนี่ไง
โอเคนี่ไง <chuckles> อ่า
<laughs> ผมว่าอ๋อนี่
โอเค อ่าโอเค
ทิ้ง
เรียกได้ว่าเป็นคล้ายๆผงโกโก้กันเลยทีเดียวเชียว
โอเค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 เราเอามาทิ้งในชักโครกนะครับทุกคน
โอเค อ่า
สะอาด
สาธิตมองเลย
สะอาดเอี่ยมอ่องขาวผ่องเป็นยองใยนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วเราจะต้องทำยังไงเรียกผู้คุมเหรอ
อ่าก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
ผู้คุมครับ ผู้คุม
ผู้คุมผู้คุมครับผู้คุม
มาแล้วมาแล้วหัวหน้าผู้คุมมาแล้วโอ้โห
อุ้ยมาแล้วอุ้ยมาอย่างไวเลยเว้ย
เขาบอกว่าเออมีอะไรหรือเปล่า
เนี่ยมา
พอพอดีผมผมมีสบู่ครับ
เออ เออสบู่สนใจสนใจสบู่ตกสักรอบไหม
อือเอาสบู่มาถูมือฮะสบู่มาถูหมีฮะสบู่มาถูมือฮะ
ฮะ อ่า อ่า
ถูกแล้ว ไม่แก้ให้เลยพี่ชายเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
<laughs>
เขาบอกว่าเขาจะเอาสบู่เราไป
ฮะสีกระดาษทิชชู่พี่เอามาทำไมเยอะแยะคือพี่จะเอามาให้ผมเช็ดตูดเหรอ
แล้วก็ คือเป็นการแลกเปลี่ยน
ฮะ
เขาเรียกว่าสกุลเงินในคุก
อ่า
ปกติถ้าเป็นประเทศไทยเขาจะใช้กาแฟ
โอเค อ่า
แต่อันนี้เขาใช้กระดาษทิชชู่
แล้วคุณรู้ได้ไงคุณคือเข้าไปเหรอ
ผมดูกาละครั้งหนึ่งบ่อย
อ๋อ โอเค
ซายอสุเดเด้
อ่าซ้ายหลังสุดเดเลยโอเค
โอเคเออก็โอเคนะสำหรับกระดาษทิชชู่สี่อันกับสบู่หนึ่งก้อน
อืม บูนะบูนะสบู่นะ <laughs>
สบู่นะ โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากครับโอ
เออ โอเค
้
thank you
เช็ดกันให้แสบตูดเลยทีเดียวนะกระดาษทิชชู่
<laughs> คือให้เสร็จกระดาษทิชชู่มาเข้ามาในรถ
เฮ้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาอีกสามสิบวิ
มันมาทำไมอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เขาบอกเราต้องออกเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนโอ้โหนักโทษแต่ละคนอันนี้อันนี้พ่อบ้านหรือเปล่า
เออว่า
มีพวก มีพวกหัวด้วยว่ะทุกคน
สามสิบ
อันนี้
สามอาหาร energy
อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเราต้องเอาป่ะ
เอาว่าเอาว่าเอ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 า หุ้ยแต่มันจะมาแล้วกาจะมากาจะมากลับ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 
หุยเกือบไม่ทันโอ้ยทุกคนทำเนียนอ่ะดูดิ
เออ อ่าเออเนียนจัดเลยวิวิดพื้นกันเลยอ่ะโอ้โห
โอ้นั่นกระโดดตบอันนั้นยืนทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวยืนเดี๋ยว
ยืนเหยียวเหรอ
<chuckles> ยืนเดี๋ยวอยู่
เออทุกคนเฮ้ยมาแล้วลูกพี่มา ไม่มีอะไรครับไม่มีการแลกเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยเนียน
เฮ้ยเนียนอยู่นะ
ในกริป
ถือว่าเนียนอยู่นะ
เดี๋ยวจะกลับมาภายในอีกหนึ่งนาทีเราเอาของมาขายไหม
โอเค จังหวะนี้ผมคิดว่าเราน่าจะต้องขุดเพิ่มทุกคน
ช้อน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 
ช้อนอยู่ไหนอะ
เออ
ไหนดูดิ
ช้อนใต้เตียงใต้เตียง
เฮ้ยช้อนนี่ไง อ้าวขุดขุดขุด
อ่าโอเคขุดเลย โจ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 
ขุดขุดขุด
เออเก็บเก็บของเก็บ item ก่อนเก็บ item อันไหนเก็บได้เก็บเลย
เก็บ item โอเคโอเคเก็บ item เก็บ item
อ่าเก็บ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 
โอเคทุกคนผมเก็บเยอะนะเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่งวะ
โอเค อ่าโอเค เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วไอ้วาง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 
เต็มเหรอเอามาวางวาง
วางให้ครบวางให้ครบ
ฮึบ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 
วางเสร็จแล้วก็เก็บใหม่เก็บใหม่เก็บใหม่
วางเสร็จแล้วเก็บได้อีกเหรอ
เอาเก็บไม่รู้อ่ะเก็บไปก่อน
โอเคเก็บกระป๋องอะไรวะปลากระป๋องเหรอ
อ่า
นี่กระป๋องแล้วโอเค
อ่าโอเค
โอเคผมขุดไปก่อนแล้วกันนะ
ไปไปอุ้ยจะมาแล้วจะมาแล้ว
อีกสิบโอ้ยหนึ่งนาทีได้อยู่
เอาของวางก่อนเอาของวาง
หนึ่งนาทีได้อยู่ทุกคนโอเค
โอเคสวย
ดูดิ
อุ้ยมีมีมีกระป๋องนึงตรงนู้นตรงนู้น
อะไรอ่ะ คืออะไร
บูท
รองเท้า
นึกว่าครีมบูทบูท
ไม่ใช่บูทบูทของนารานะครับ
อ่าอุ้ยมาแล้วจะมาแล้วหนึ่งนาทีโอเคอุ้ยอะไรอะ
ยังหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที ไม่รู้เก็บก่อน
อะไรเหลืองๆอะ
เหลืองเหลืองอ่ะเหลืองเหลืองก็ หยิบ
padlock padlock คืออะไรอะ
ไอ้นั่นเปล่าแม่กุญแจเอาไว้ล็อกไงเฮ้ยทุกคนมันมีเวลาอยู่นะตอนนี้
อ่า โอเค เฮ้ยห้าสิบวิแล้ว
เฮ้ยพลังงานหมด
เอาวางของวางของปิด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 
ปิด ปิดแล้วหุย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 ทันไหมเนาะ
ปิด โอเคเอาช้อนเก็บเอาช้อนเก็บ
ช้อนเก็บอย่าลกอย่าลกอย่าลก
ดินดินดินอูดินดินดินดุน
ดิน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 กินเข้าปาก
เร็ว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 
เร็ว
เร็ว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 เวลาน้อยเวลาน้อย
โอเค เร็ว
โอเค
สามสิบวิ
โอเคสวย
เอาทุกคนดูเช็คเช็คเช็ค
โอเค
ไม่มีอะไรที่มัน โอเคเขาจับเราไม่ได้เฮ้ยทุกคน
อืมโอเค
เขานอนกันหมดแล้วว่ะ
เออเราต้องเราต้องนอนมะ
ไม่รู้อ่ะเอาไงดีอ่ะ
เฮ้ยแต่เขาจะมาแล้วเราน่าจะต้องนอนอ่ะ
ดูดิของเขามีเฮ้ยถ้าไม่นอนเราจะโดนทุบไหมนี่
เออนอนนอนนอนเลยก่อนไหม
คือแบบเด็กดื้อเหรอ
เออเด็กดื้อเด็กดื้อกด X เลย sleep
เฮ้ย
มาเร็วมาเร็วนอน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 
นอนนอน หุยเกือบไม่ทันนะ
หุย โอเค
ถ้าเผลอแบบนอนช้าเพื่อนสวัสดี
เออสวัสดีจ้า
หุยตรงนี้ได้ขุดอีกทุกคน อ๋อเหมือนพอถ้าเรานอนอ่ะเออพลังงาน energy เราจะเพิ่มขึ้นนะครับทุกคน
อ่าเขาเรียกว่าบูท
บูทบูทไป
ไม่ใช่
ครีมบูทบูท
โอเคขุดไปขุดไป
สวยสวยสวยวันนี้วันที่สองแล้ว
เออ
จะได้กลับบ้าน
เออ
ไปหาภรรยภรรเมียสุดที่รัก
พพลาเมีย
ภรรยาภรรยา
อ๋อโอเคไม่แล้วถามจริงนะขุดทีละนิดทีละน้อยมันจะจะได้กี่โมงเนี่ย
โอเค ไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามก็อยู่ที่นั่น
ความเหนื่อยด้วยเช่นกันครับทุกคน
อ่าโอเค
ผมขุดมานานแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย อะไรอะสโบ
สบู่อีกแล้วสบู่นะ
จะมาแล้วเด้ออุ้ย low energy รีเอเนโจ
อันนี้อะไรอ่ะเก็บไปก่อนนาฬิกา
เฮ้ยของใครนะ
อุ้ยไม่รู้น่าจะของเออนักโทษคนเก่า
อ่าโอเค
ที่เขาขุดแล้วเขาก็ตุยลงไปในนี้
โหนั่นเราน่าจะลายต่อไปนะ เอาใส่ช้อนก่อน
<laughs> โอเคโอเคโอเคเฮ้ยได้ของเยอะอยู่นะ
เรียกเลยป่ะเรียกเลยป่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเรียกดิผมคิดว่าเอาดินทิ้งก่อน
อ๋อเออเกือบเกือบ
ดิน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 
อูดินดินดินดุนมาดินดุน
ดิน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 ดุนดินดุน
อ่าโอเค
โอเคเพื่อน
หวัดดี
โอเคเราเรียกเลยป่ะ
เรียกเลย
เรียกเลยนะทุกคนคิดว่าไง
เออ เรียกเลย
ผู้คุมครับ ผู้คุม
ผู้คุมผู้คุมครับผู้คุม
มีของมาขายแล้ว
อ่า
ของสดๆใหม่ๆเพิ่งขุดได้เดี๋ยว ไม่ได้ขุดได้ครับเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ไม่มีการขุด
หมายหมายถึงว่า อ่าใช่ครับ
เออนั่นแหละผมเสกมันขึ้นมา
ใช่ <laughs> ผมผมมีพลังงานบางอย่าง
โอเคโหเขาบอกว่า
โอ้ห้าสิบสองเลยเว้ย
ห้าสิบสองหรอเฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะทุกคน
เออ
เหมือนกับว่า
เราสามารถ
เหมือนต่อรองราคาเขาได้เหรอวะ
ขอต่อเยอะๆเลยต่อสักหกสิบห้า
เฮ้ยแล้วถ้าเขาแบบว่ามันแพงไปล่ะ อันนี้เราต่อราคานะ
อ๋อมันมันลดเปอร์เซ็นต์ได้ด้วย
อ๋อ มันอาจจะเพิ่มได้นิดหน่อยผมว่าทักห้าสิบสี่ไหม
อ่าห้าสี่ห้าสี่
คือมีเปอร์เซ็นต์ที่ผู้คุมเขาจะโอเคกับเราแต่ถ้าเราไปเยอะนี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเค สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ไม่ไหวเลย
เราอาจจะโดนทุบเข้าด้วยนะครับทุกคนนะ
อ่าโอเคสักห้าสิบสี่ก็พอ
อ่าโอเคห้าอ่าประมาณนี้ห้าสิบสี่
อ่าโอเค
โอเค ตัดสินใจขายที่ห้าสิบสี่
อ่าอ่ารีได้ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
โอ้โห
วาย
คืนนี้
หวานเจี๊ยบ
เช็ดกันแสบก้นเลยนะครับสำหรับกระดาษทิชชู่
เออ
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาในสามสิบวิ
โอเค
เพื่อนเอาของมาขายด่วนเลย
เร็ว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 
เร็ว นายมีอะไรมาขาย
อุ้ยสามสิบวิเอง
อันนี้โหลูกตุ้มเออยกน้ำหนักกระเป๋า
Energy ไม่ต้องการ
เชือก
มิวไม่ต้องไหมเดี๋ยวค่อยนอนเอาเฮ้ย
เออ อืมอันนี้ล่ะเฮ้ย ที่ขุดว่ะ
เอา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 เลยเอาเลย
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ทอยโชวิล
ไอ้นี่มันที่ตักทรายแมวเปล่า
มาแล้วว้าย
เก็บก่อน เก็บก่อน ไม่มีอะไรปกติครับ
เออ เออดูมันหินมันไอ้นี่เนาะหินมัน
อากาศดี อากาศดี
อากาศดีอากาศดีเพื่อนเพื่อนฟิตเพื่อนฟิต
วันนี้ เอ่อ ออกกำลังกายดีมาก
เออใช่
ไม่มีอะไรครับพี่ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับโอเค
ทุกคนเหมือนกับว่า
อ่า
เราได้นี่มาว่ะ
ที่ขุด
เออ ที่ตักทรายแมว ตักอือแมวอ่ะ ใช่ป่ะ
เออเหมือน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 
เหมือนนะ แต่ว่าเราไม่มีแรงขุดแล้วดิ งั้นผมว่าคืนนี้เรานอนสักคืนไหม
เออ อ่าอ่า
เอาเรี่ยวเอาแรงก่อนนะครับทุกคนนะ
นอนเลยนอนเลยใช่ผมนอนข้ามวันเลย
นอนนอน เขาบอกว่านอนไม่ได้
อ้าวใครอยากจะนอนก็นอนไม่ได้
นอนไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มืด
แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะเราขุด
เราเรียกเราเรียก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 เขามาใหม่ไหมเฮ้ยถ้าเราเรียกเขาแล้วมันเราไม่มีของขายอ่ะ
เรียก เออ
เอาไงดีวะ
แย่แล้วแย่แล้ว
งานเข้าแล้วทุกคน
เออ
เมื่อกี้หมดแต่ฟงซื้อของไม่ทันว่ะ
เออ ทำไงดีรอไหมรอ
ลอง เอาไงลองเรียกแล้วกัน ผู้คุมครับ
พวกอุ้มจ๋า
พอดีว่าผมหิวข้าวอะครับ
เออขอข้าวหน่อย
เขาบอกว่า เออ ไม่มีอะไรใช่ไหม เขาบอกว่าอะไรเนี่ย
เออ
ไม่มีอะไร
เออเออไม่มีอะไรครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปรับไม่กลับมาแล้ว
โห เราต้องรอว่ะทุกคน
ถ้าเราเปิดประตูเองได้ไหม
พี่
พี่
โยนมาหน่อย หิวข้าว
เออ โยนมาหน่อยโยนอะไรมาก็ได้
ตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงครับทุกคน
เออโอเค
คือถ้าเราจะนอนได้คงต้องแบบ
สัก
สองทุ่มอ่ะ
เออนะ
ทำไงดีวะทุกคน
ขุดก็ขุดไม่ได้แฮะ
ไม่มีอะไรทำเลยว่ะ แอบงีบหลับแล้วกันตรงเนี้ย
เออ
take out to นี่ขุดได้ไหมล่ะ ไม่มีแรง
ไม่น่าจะได้แฮะ
โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
โอเคเก็บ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 
เอาไว้คืนนี้ โอเค ผู้คุมมา
เออ
อ่า
เออ ครับเออ
โอเคครับ
เอ้า
เฮ้ยเขาเอาเอาเอามาให้เราเฉยเลยว่ะ
ให้ฟรีเหรอ
ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขาจะกลับมาทุก คน
Thank you sir
โอเค เราต้องรีบซื้อแล้วว่ะ
ซื้ออาหารซื้ออาหารซื้ออาหาร
อาหารด่วนเลยนะ เพราะเราไม่มีแรงขุดนะเว้ยทุกคน
ใช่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 พ่อบ้านขอหน่อย
ไวพี่ชาย โอ้โห นม
สวย
นมหนึ่งแพ็คเอาไปเลยครับพี่
สวย สวยของมากสวย
มีอะไรอีกคนนี้ออกกำลังกายเหรอโอ้เจ็ดสิบเนี่ย
ไม่เอา กระเป๋าเขาบอก
กระเป๋าเหรอโอ้โหห้าสิบ
โอ้ยห้าสิบอันเนี้ย
ไม่พออันนี้เชือกว่ะนี่ที่ขุดเหรอที่ขุดอีกห้าสิบโอเค
อันเนี้ย ห้าสิบโอเค แล้วเราเก็บเงินเก็บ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 โอเค
ผมเก็บเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอเคทุกคนตอนนี้มีเออกระดาษทิชชู่อยู่ยี่สิบหกนะครับ
อ่าโอเคครับ
เราอาจจะต้องสะสมเพิ่ม
อืม
อย่ามีพิรุธ
อย่านะ
ไม่มีพิรุธไม่ได้เดินอะไรออกไปทั้งสิ้นอยู่นิ่งๆกับที่เนี่ยแหละ
เออ ใช่
โอเค ไม่มีอะไรครับพี่ชาย
ถูกต้อง
เรียบร้อยทุกคนพร้อมขุดแล้วครับ
มากัปตันพร้อมขุด
เปิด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 มา
เรามาดูกันว่ามันจะขุดได้มันจะขุดใหญ่หรือขุดจะขุดไว
ขุดใหญ่หรือขุดไวเฮ้ยมันก็มันก็
หลุมใหญ่ขึ้นป่ะ
อุ้ย หลุมใหญ่หลุมใหญ่ขึ้น
เราลองขุดลงแบบอย่างเดียวเลยป่ะขุดให้มันเป็นหลุมลึกไปเลยเออ
เป็นรูเป็นรูอย่างเดียวแล้วมันจะเจอของเหรอวะผมกลัวเราไม่เจอของแล้วเราไม่มีของขายวะนาฬิกาโอเคทุกคนหุยหุยอันนี้เหมือนผมลงลงลึกละ
<laughs> อ่าเออก็จริง เออเอาไปเอาไปไปไป
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย เออ
อันนี้อะไรอ่ะ เป็นเครื่องมือเหรอ
ranch
เหมือนเครื่องมือว่ะทุกคนโอเคได้นาฬิกามาขุดก่อนตอนเนี้ย
เออ ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหมือนว่าไอ้ที่ตักทรายแมวนี่น่าจะขุดแรงอยู่นะครับทุกคน
โอเคไปเก็บของเก็บของเก็บของของเต็มของเต็มไอ้ไอ้ของเต็มไอ้
อ๋ออ๋อของเกมของเกมโอเค โอเคได้ของมากี่ชิ้นวะเนี่ยไม่รู้จะพอหรือเปล่า
ไม่รู้เลย อุ้ยอะไร low energy อีกแล้วโอ้โห
เฮ้ยได้เป็ดมาด้วยว่ะ
เป็ดเป็ดยาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไต่เชือกได้เหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคได้กระป๋องได้เป็ดเป็ดโอเค
เราใช้เวลางานเราจะรีบใช้เวลา
เฮ้ยนู้นอะไรอีกอันนึงอะ
โอ้ย
รองเท้าบูทอีกแล้วโอเค
บูทบูท
บูทบูทของนาราหรือเปล่า
นี่ของนานาอะไร
นามีแหงโอเคทุกคนพอละ
นาเมียเฮ้ยเก็บเหรียญเอ้ยไม่ใช่เหรียญ
รีบปิด
ดิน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 
เร็ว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 
ซ่อนซ่อนซ่อนก่อน
ซ่อนซ่อน
เก็บดินเก็บดิน
เก็บดินเก็บดินทิ้งไป
ใส่ โอ้
เร็วเฮ้ยผู้คุมจะมาแล้วสี่สิบวิ
เออ อุ้ยมามันมีอีกมีอีกมีอีก
หุยดินเยอะว่ะรอบเนี้ย
เออก็เราขุดเยอะไง
โอเคเรียบร้อยปลอดภัย
โอเค พร้อมครับ
เรียกเลย
เรียกเลยไม่ต้องรอแล้ว
ไวๆครับพี่
ไวๆครับไวๆเหมือนมาม่าหน่อยดิ
ขอออกไปช้อปปิ้งหน่อยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยของมันมีของแปลกๆเยอะนะ
จริงโอเคจะเออ sell item อ่ะ
โอเคครับผมต้องการจะขายของ
สี่สิบเอ็ดหรอ
สี่สิบเอ็ดเหรอพี่
เออสักสี่สิบห้าได้ไหม
เพิ่มหน่อยได้ไหมล่ะ
เออ
กันเองน่ะเราก็รู้จักกันมานานนะ
กันเองกันเองอะ
สี่สิบสอง
แค่นี้ก็พอไหม แปดหก
สี่สิบสามสี่สิบสามโอเค
สี่สามสี่สามป่ะ อ่า
โอเคได้อยู่ ถือว่าดีลถือว่าดีล
อ่าดีลครับดีลครับ
ขอบคุณมากครับพี่ชายสำหรับกระดาษทิชชู่
thank you
โอเคทุกคนตอนนี้เราได้หกสิบเก้าเราต้องซื้ออะไรเนี่ย
เราซื้ออะไรดี
ซื้ออะไร
ซื้อนม
ซื้อนม ซื้อนมอีกแล้วเหรอ
หรือว่าจะซื้อของอย่างอื่นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเราอาจจะไม่ต้องซื้อป่ะ
เออเพราะเราจะนอนแล้ว
เดี๋ยวเรานอนเลยเราจะต้องซื้อเทรดกระเป๋า
กระเป๋าว่าเออกระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋า โอเค
โอเค
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วทุกคนเราน่าจะได้นอนว่ะ
โอเค
โอ้โหอันนี้กระเป๋าใบใหญ่แต่ทำไมไม่เอากระเป๋าใบใหญ่มาขายตั้งแต่แรก
ว้ายเออ
อุ้ย
ไม่ไม่เรื่องจริง
มันหลอกเราให้เราซื้อใบน้อยก่อน
เออแล้วเดี๋ยวค่อยอัปเกรด
ไอ้นี่มันร้ายไอ้พวกเนี้ย
เออเหลี่ยมเยอะจริงๆแสดงว่าเราหลอกมาหลายรุ่นแล้วไอ้พวกเนี้ย
โอเคทุกคนรอรอผู้คุมมานะ หลอกมาหลายคนไง
อืม
เราก็โอเคอ่าสวัสดีครับพี่
อ่ะปิดประตูอย่าใส่เลยเฮ้ย
อย่าใส่อารมณ์กับผมได้ไหม
เออพี่อย่าพี่อย่าอะไรนะพี่อย่าใส่อารมณ์เออ
อย่าใส่อารมณ์ นอนได้ยังอ่ะสองทุ่มแล้วนะ
เฮ้ย
มันได้เวลานอนแล้วนะ
ยังวิดพื้นกันอยู่เลยสองทุ่ม
สองทุ่มแล้ว
สองทุ่มยังวิดพื้นกันอยู่คิดดู
เฮ้ย พี่
เฮ้ยพี่
นอน
นอนได้แล้วมั้ง
เฮ้ยที่นี่เขานอนดึกกันเหรอ
เออ
สองทุ่มแล้วยังสองทุ่มจะครึ่งแล้วนะ
ยังวิดพื้นอยู่
พี่
คือตึงอ่ะ
ผมง่วงแล้วผมนอนแล้ว
เออนอนนอนเลย
นอน
โอ้นอนไม่ได้
<laughs> แม่ไม่ให้นอนดึกด้วยดิเดี๋ยวผมไปฟ้องแม่นะ
เออ ฟ้องแม่แน่
สามทุ่มแล้วสามทุ่มแล้วยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ
ปล่อยผมไปเถอะ
เฮ้ยไม่ได้นอนเลยคืนเนี้ย
เฮ้ยอยากนอนแล้วง่วง
เรียกมาเลย เรียกมาเลยพี่
พี่เมื่อไหร่จะปล่อยให้ผมนอนเนี่ย
ไม่ให้ผมนอนเลย เขาบอกว่าอะไรวันนี้ไม่มีกระดาษ
เหมือนว่าไอ้กระดาษอ่ะมันเอาได้ได้วันละครั้งขอฟรีอ่ะขอฟรีอ่ะ
โอ้โห จะบ้าตาย
นอนเลย
นอนไม่ได้ดิ เพื่อนเพื่อนยังไม่นอนเราก็ยังนอนไม่ได้
เพื่อนนอนได้แล้วเพื่อนเชื่อผมมันดึกนอนดึกเดี๋ยวตาดำนะ
โอ้โห ในนี้ไม่น่ามีใครห่วงสุขภาพ
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยนอนยังอ่ะโอ้โหทุกคนอยากออกกำลังกายบ้างว่ะ
เอาวิดไป
เฮ้ยเราน่าจะวิดพื้นได้เนาะ
อ่าฮะแล้ว
จะได้แบบเหมือนเพื่อนไง
อ่าตึงไงเฮ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
เฮ้ย นี่อะไร
คืออุ้ยนอน
นอนดิครับรออะไร
เขานอนกันสี่ทุ่มนี่นอนดึกเหมือนกันนะเนี่ย
นอนดึกอยู่ในคุกนอนดึกดูต้องดูละครก่อนหรือเปล่า
เออ โอ้ยตื่นตีห้า
โอเค เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว
โอเคครับ
มาพร้อม
ไปพร้อมแล้วกัปตันพร้อมแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันนี้ขอแบบของแบบตึงๆหน่อยแล้วกันนะ
เขาแบบโหดๆเขาแบบโจ๊ะๆอ่ะ
ตึงมากเลยเหมือนเดิมเลย
อืมโอเค
กระป๋อง
<laughs> รู้เรื่อง
อันนี้อะไรอะสบู่
เออ
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะขูดขอบขอบขูดขอบขอบด้วย
อ่าโอเคโอเคโอเค
เผื่อของดีมันอยู่ขอบขอบ
เผื่อมีใครฝังทองฝังอะไรไว้งี้
มีแต่ปลากระป๋องว่ะ
เออ
เอ้ย
มีมีปลาแซลมอนไหมปลากระป๋องมันเบื่อแล้วอ่ะ
ปลาแซลมอน แซลมอนกระป๋องอะเหรอ
เออ
เลยรองเท้าทุกคนอันนี้ผมขุดแบบไอ้นี่เลยนะ
โอเค
แนวนี้แนวนี้
ไป โอ้โห
จะบ้าหมดแรงอีกแล้ว
พลังงานหมดอีกแล้ว
โอเค โอเค ได้ของอะไรวะเนี่ยโอเครู้เชือกมาปึ๊บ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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดอย่าง
โอเคปั๊บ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  โอเคเอาขุดต่อไหม
มันไม่มีแรงแล้วอะ แรงหมดว่ะทุกคน
ถ้าไม่มีแรงก็เอาเก็บดินก่อนดินดิน
เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนละกันนะ
อ่าได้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 
ปิดเลย
ปิดโจ๊ะ
ปิดเลยค่ะ
โอเค
แล้วก็โอเคเอาเอาดินทิ้งเอาดินทิ้ง
มาบ
เอาดินทิ้ง
หยิบมา มา
โอเคเอาดินทิ้งเอาดินทิ้ง
บ
นี่ละ รอผู้คุมมา
โอเค
รอผู้คุมอย่างเดียวเลย
<chuckles>
เมื่อไหร่จะมาสักที
เออมาสักทีนะ
มีของมาขายเพียบคือกะว่าวันนี้ทุกคน
รวยแน่เต็มคาราเบลอ่ะ
ผมจะไปนู่นผมจะไปซื้อของใหม่ผมจะไปซื้อที่ขุดอันใหม่
เออจะได้ขุดแบบทีเดียวแบบหายไปทั้งนี้เลยอ่ะ
หวบหวบหวบเลย
เออ
พี่ครับ
มาแล้ว
พี่
เรียกเลยปะ
เรียกเรียกเออเราเรียกได้นี่หว่า พี่
พี่ครับ
มีของมาขายนี่
เออ
ของเดี๋ยว อะไร
ลืมเก็บไม้
ไอ้เครื่องมือเนี่ยเหรอ
เอ อ
โอ้โห คือไงคือเราเริ่มเก็บไอ้ที่ขุดทุกคนที่ถืออยู่แดงๆเนี่ย
เออโอ้โห อ๋อผมเอาถือมาแทะเล่นมาเอาเป็น แบบที่แปรงฟัน
หัวไอ้ที่แปรงฟัน
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขุดใหม่ได้ขุดใหม่ได้
โอเคโอเคโอเค ฮะ โอ้โห
คือยังไงคือผู้คุมมันเอาดินมาถมแล้วเหรอ
เออเอากลับมาถมใหม่เลย
โอ้ไม่ทุกคนเหมือนกับว่าเราหนีออกจากที่นี่ไม่ได้แน่เลยว่ะ
โอ้โห เอ อ
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ
ฝากด้วยครับ
ถ้าใครอยากติดคุกก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับอยากรู้
มันมีใครอยากด้วยเหรอถามจริง
<laughs> โอเคไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย